Gossip News
Corolla Altis ใหม่ So excited.
ทดลองขับรับฟรีแก้ว tumbler Corolla Altis วันนี้ถึง 29 กุมภาพันธ์นี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับซีซี่อีกแล้วนะคะ กับรายการ Gossip News รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาล้วงลึกเกาะติดประเด็นร้อนที่น่าสนใจแบบวันต่อวันกันเลยล่ะค่ะ Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดนะคะ ก็ได้เปิดตัวกับ Honda BRV ยนตรกรรม crossover ใหม่ที่พร้อมตอบโจทย์รถยนต์สปอร์ตอเนกประสงค์ของกลุ่มลูกค้าระดับ Subcompact ค่ะ และสำหรับ Honda BRV นะคะ ก็เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ที่มีเบาะนั่ง 3 แถว 7 ที่นั่ง ที่สามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ พร้อมห้องโดยสารที่กว้างขวาง แต่เต็มไปด้วยสมรรถนะการขับขี่ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตร 117 แรงม้า และระบบเกียร์ CVT นอกจากนี้ค่ะยังมีดีไซน์ภายนอกที่ดูสปอร์ตแข็งแกร่งในทุกมิติ และช่วงล่างนะคะที่ยกสูงสไตล์รถยนต์ SUV โดดเด่นด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่แบบ LED และไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ตัว C อีกทั้งราวหลังคาสไตล์สปอร์ต Roof Rail ที่ติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานด้วยค่ะ ส่วนของภายในนั้นนะคะ ก็โดดเด่นทุกสัมผัสไม่แพ้กัน โดยมีห้องโดยสารที่กว้างขวางเพื่อความสะดวกสบายในทุกอิริยาบถเพื่อความหรูหราด้วยเบาะสีดำระดับพรีเมียมเลยนะคะ โดยมีให้เลือก 2 รุ่นด้วยกันก็คือ 1 รุ่น SV มาพร้อมกับเบาะที่นั่ง 3 แถว 7 ที่นั่ง โดยเบาะนั่งแถวที่ 2 พนักพิงก็ปรับเอนได้ 2 ระดับ สามารถปรับเลื่อนหน้าหลังได้ เพื่อช่วยให้ผู้โดยสารแถวที่ 3 เข้าออกได้สะดวกยิ่งขึ้น 2 ก็คือรุ่น V มาพร้อมกับเบาะที่นั่ง 2 แถว 5 ที่นั่ง ตอบโจทย์ทุกการใช้งานด้วยพื้นที่อเนกประสงค์ ด้านท้ายขนาดใหญ่ เบาะนั่งแถวที่ 2 ก็สามารถปรับพับแยกแบบ 60-40 ได้ด้วยค่ะ และ Honda BRV นะคะ ก็เป็นรุ่นใหม่ที่มีให้เลือกทั้งหมด 5 สี ได้แก่สีขาว Orchid มุก สีเทา Modern Steel Metallic สีดำ Crystal มุก และ 2 สีใหม่ก็คือสีน้ำตาลพรีเมียม Amber Metallic และสีเงิน Luna Metallic ค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่าหลงใหลในมนต์เสน่ห์ของ Honda BRV ค่ะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลได้นะคะที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ หรือที่ www.honda.co.th/brv ค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาของซีซี่กับรายการ Gossip News แล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ Gossip News.